สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 9
ก
พ
รกะระ
นะ
กร
นะ
ก
นะ
ฎาคม
คม พุทธ 2564 วิชาคณิต
วิชาสังคม
สังคม
ศึกษา
ศึกษา
เรื่อง
เรื่อง
การใช้
การใช้
ทรัพยากร
กับเจกับที่กับ
ทรัพ ยากร
ตากร
อย่างประหยัด
การจะ
อย่างประหยัด
ดา ตายัด
ทรัพยากร
พัฒนากร
น้ำ
น้ำ
ไม่เปิด
ไม่เปิด
ก๊อกน้ำ
ก๊อกน้ำ
ทิ้งไว้
กินน้อย
ทิ้งไว้
กินน้อย
ใช้บัว
ใช้บัว
รดน้ำ
รดน้ำ
ต้นไม้
ต้นไม้
แทน
แทน
การใช้
การใช้
สายยาง
สายยาง
ทรัพยากร
พัฒนากร
อากาศ
อากาศ
ไม่เผาหญ้า
ไม่เหาญาติเหา
เผา หญ้า
ญาติ
ให้เกิดควัน
ให้ฝึกฟัน
ไม่ใช้รถ
ไม่ใช้ รถ
ที่ควันดำ
ที่ควันดำ
ทรัพยากร
ประชากร
ทรัพยากร
กร
แม่น้ำ
แม่น้ำ
ไม่ทิ้งขยะ
ไม่มีทิ้งขยะ
ลงแม่น้ำ
ลงในแม่น้ำ
แม่น้ำ ไม่ทิ้งน้ำเสีย
ไม่
ทิ้ง
ขี
ทิ้ง
หิน
ทิ้ง
หิน
น้ำเสีย
น้ำเกลือ
ลงแม่น้ำ
ลงแม่น้ำ
ทรัพยากร
พัฒนากร
โรงเรียน
โรงเรียน
ไม่ขีดเขียน
ไม่เขียน
ผนัง
ถนน
ห้องเรียน
คนเรียน
เก็บกวาด
เก็บกวาด
ขยะ
ขยะ
ทุกวัน
ทุกวัน
ทรัพยากร
พัฒนากร
รถยนต์
รถยนต์
ขับช้าช้า
ทำตาช้า
ประหยัดน้ำมัน
ตัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมัน
ตัดน้ำมัน
ดูแล
ดูแล
รักษาเครื่องยนต์
รักษา เครื่องยนต์
ไม่ให้เกิด
ไม่เกิด
ควันดำ
ควันดำ
ทรัพยากร
พัฒนากร
ป่าไม้
ป่าไม้
ไม่ตัด
ไม่ตัด
ต้นไม้
ต้นไม้
ที่โต
ที่โต
ไม่เต็มที่
ไม่
เต็มที่
ชนที่
ปลูก
ดู
ต้นไม้
ต้นไม้
ทดแทน
ตอบแทน และหญิงพงพัฒนาชูตามตัวตาหัดนิทัดที่เตและที่ค่ะสวัสดีค่ะ